พบกันอีกครั้งในช่อง Bangkokfourtwenty Channel ใน EP ที่ 7 วันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนรักที่มักจะเจอคู่กันเวลาปลูกพืช นั่นก็คือเพลี้ยแป้งกับมดนั่นเองครับ ท่ามกลางไร่นาและสวนผลไม้ที่ดูสงบสุข มีศัตรูพืชขนาดเล็กที่กำลังทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลัง มันคือเพลี้ยแป้งแมลงปากดูดที่ค่อยๆ สูบน้ำเลี้ยงจากใบและกิ่งทีละน้อย ผลลัพธ์คือต้นไม้ที่เคยแข็งแรง กลับอ่อนแอ แคระแกรนและบางครั้งอาจตายลง โดยไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เพลี้ยแป้งไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มันมีผู้พิทักษ์ที่คอยดูแล นั่นคือมด แต่มดไม่ได้ทำลายพืชโดยตรง แต่กลับเลี้ยงเพลี้ยไว้เสมือนฟาร์มส่วนตัว เพื่อแลกกับหยดน้ำหวานที่เพลี้ยผลิตออกมา นี่คือความร่วมมือที่อาจดูเล็กน้อย แต่สร้างความเสียหายใหญ่หลวงต่อการเพาะปลูก และถ้าต้องการหยุดวงจรนี้ไม่ใช่แค่เพลี้ยแป้งที่ต้องถูกกำจัด แต่ยังต้องควบคุมมดไปพร้อมกันอีกด้วย เพราะตราบใดที่มดยังอยู่ เพลี้ยแป้งก็จะไม่มีวันหายไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือได้สาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ